หลุดอันดับไปอีกหนึ่งนะครับผมไทยเนี่ยส่งออกข้าวแพ้เวียดนามเป็นครั้งแรกนะครับหลุดไปเป็นอันดับ 3 ของโลกเรียบร้อยครับนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยรายงานเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับพบว่าราคาข้าวขาว 5% และ 25% ของเวียดนามนะครับสูงกว่าไทยไปเรียบร้อยนะครับเพราะคุณภาพดีกว่าและสายพันธุ์มากกว่านั่นเองนะครับปัจจัยที่ทำให้เวียดนามเนี่ยขายข้าวมีราคาที่ดีกว่าไทยเนี่ยเริ่มต้นเมื่อรัฐบาลอินเดียนะครับประกาศมาตรการห้ามส่งออกข้าวแทบทุกชนิดเมื่อกลางปีที่ผ่านมาทำให้เนี่ยราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยครับพุ่งสูงทำสถิติมากที่สุดในรอบ 15 ปีเลยทีเดียวนะครับทำให้ผู้ส่งออกเวียดนามนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น 525 ถึง 1,400 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับเปิดสถิติพบว่า 5 อันดับแรกของประเทศผู้ส่งออกข้าวของโลกเนี่ยช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคมที่ผ่านมานะครับปี 2023 เนี่ยพบว่าอันดับ1เนี่ยยังคงเป็นอินเดียครับผม 16 ล้านตัน แต่ปริมาณเนี่ยลดลง 13% เลยทีเดียวนะครับอันดับ2ครับเป็นเวียดนาม 7.05 ล้านตันเพิ่มขึ้น 15.9% และอันดับ 3 ก็คือไทยครับ 6.92 ล้านตันเพิ่มขึ้น 11.4% ครับผม